แต่งงานกันก็บ่คือเด็ก อยู่ไปยังตะพอนนี่เดียว
เนาะที่แรกเล่งไว้พอเฒ่าขายที่มาเกี่ยวรุ่นนี้ล่ะ
ที่เราแล้วตั้งเรา
ไปเอามากินตับเลยบัด เอาที่เบิดดิ อืม เรื่องยึดขายเลย ดีว่าไปคู่ได้มอไซค์คันหนึ่ง
ไปบ่ได้หยังนำพ่อเฒ่า
นี่แต่ที่แบง
แต่งหญิงก็เอาไป
แล้วมันจะสุดท้ายนี่แล้ว เนี่ยแต่งนี่ละให้แต่งนี่ครับไอ้บักต้อม ผมเลยบอก ว่าบอกต้อมต้อมกูเด้อ รุ่นนี้เดียวหน้า
อยู่ไก่หน้าเลยคุณสิ
อืม
มึงอย่ามาเอาปีมันไก่
กินหน่อยเขาบอกมันคุณที่บ้านตะโค้ง สองงานนี้กัน
ว่าเขาจงไว้สิ
เดี๋ยวไปพวก
เราก็หัวดีปานนั้นก็ยังมาจงว่าให้ลูก
ไอ้ก็เดี๋ยวได้ดมเลย
ใช่คนต่อยายดม
ดม มันจะเอาทุกอย่างมา
ขายเฮียนไปแล้วตัวว่าบ่ บ่ได้ขาย
คือ คือต้นนี้อย่างเนี้ยใหญ่ไม่อยู่ที่เหรอ
เรื่องเขามีเป็น
อืมถ้าคุณก็กินได้
อันพวกใหม่ไหนพ่อตัด
ทางคุณก็ไว้ปลูกต้นไม้กินอันไหนกิน
พวกใหม่ก็อันไหนก็ตัดลงตัดลง
ซาซาลูกซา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 
อีหยังแม่
ก็ถึงไม่รู้ไง
ซา
พวกอีหยังอืม
ไปเดิน เอาเอาคนเอิ่นใจคือถอยตูด ยะ เฮ้ย งานยายเฉดอุ้มตีลุกขึ้นลุกลุกขึ้นยายเฉดไปละลุกขึ้น ลุกขึ้น